ผมขอเวลาแค่ สอง นาที ผมจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้คุณลองฟัง รู้ไหมครับ ถ้าคุณลองหลับตาวันละ สามถึงห้า นาที แล้วฟังเรื่องราวดีๆทุกวันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณบ้าง หนึ่ง คุณจะคิดบวกมากขึ้น สอง ในช่วงเวลาดังกล่าวคุณจะหลุดจากเรื่องวุ่นวายในสังคม สาม คุณจะมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง สี่ คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ห้า คุณจะมีสมาธิและสติมากขึ้น นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ชีวิตคุณเจอเรื่องราวแย่ๆมามากแค่ไหนแล้ว ให้เวลากับตัวเองวันละ สามถึงห้า นาที เพื่อฟังเรื่องราวดีๆไม่ดีหรอครับ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์มากกว่าที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ซะอีก แต่คุณจะหาเรื่องราวดีๆได้ที่ไหน จริงๆเนี่ยมันก็มีให้ดูมากมายเลยนะครับ อ่านหนังสือดีๆ ดูคลิปดีๆ แต่ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยคือช่อง YouTube จิตวิทยาเล่าเรื่อง สำหรับคนที่รักการพัฒนาตนเอง รับรองว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจเยอะมากเลยครับ ช่องจิตวิทยาเล่าเรื่องเนี่ยจะแบ่งคลิปออกเป็นสองแบบ คือพอดแคสต์ เวลาที่คุณฟังเนี่ยคุณก็หลับตาฟังอย่างสงบ แล้วคิดตาม รับรองว่ามันช่วยคุณได้แน่นอนครับ ระยะเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาวจนทำให้คุณหลับ และมันก็เพียงพอต่อการทำให้คุณเนี่ยคิดตามได้โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อครับ และอีกแบบก็คือภาพการ์ตูนเล่าเรื่อง เล่าเรื่องราวจิตวิทยาพร้อมภาพประกอบ ให้คุณเนี่ยได้เห็นมุมมองและความคิดต่างๆ ที่ช่องจิตวิทยาเล่าเรื่อง ตั้งใจจะเล่าให้ฟัง แล้วคุณจะรู้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการฟังเรื่องราวดีๆ มันก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้แค่ไหน แค่ลองเข้ามาฟัง เข้ามาพูดคุย และไม่ต้องติดตามหรอกนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ได้ช่วยคุณเลย เรื่องราวดีๆ รอให้คุณมาฟังอยู่นะครับ ที่ช่อง YouTube จิตวิทยาเล่าเรื่อง ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกแบบไหน สวัสดีครับ